ถ้าคุณอยากทำธุรกิจ อยากหาอาชีพเสริม อยากมีรายได้เสริม แนะนำอันนี้เลยครับแฟรนไชส์น่าสนใจนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เลยนะ พรบกับประกันภัยรถยนต์นะครับ ด้วยเงินลงทุน ศูนย์ บาทนะ สามารถเริ่มได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็น่าสนใจยังไงนะ มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับ จุดที่น่าสนใจของแฟรนไชส์นี้หรือว่าธุรกิจนี้นะครับ ก็คือรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยมีเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็คุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่มีรถนะครับ ทุกคันเนี่ยต้องทำพรบนะครับ แล้วก็กฎหมายบังคับด้วยนะว่าให้คนมีรถเนี่ยต้องทำพรบนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าลองไปถามคนที่มีรถดูนะ เขาจะมีค่าใช้จ่ายอยู่หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรบประกันภาคสมัครใจ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวภาษีรถยนต์ประจำปีนะ พวกนี้นะครับที่กฎหมายบังคับก็คือพรบกับภาษีนะครับ ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่หรือว่าคนที่มีรถส่วนใหญ่เนี่ยต้องซื้อใช้อยู่แล้วนะ เหมาะกับใครบ้างนะครับสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์พรบประกันภัยรถยนต์นะ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ด้วยเงินศูนย์บาทนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ใครที่อยากทำงานอยู่ที่บ้านอยากมีรายได้อยู่ที่บ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการสร้างรายได้เสริมนะครับ หรือว่ารายได้หลักก็สามารถทำได้นะครับ ร้านที่เปิดอยู่ริมถนนนะครับ อยากรับพรบไปขาย อยากทำพรบให้กับลูกค้า อยากออกพรบให้กับลูกค้านะ ตรงนี้สามารถทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์รถนะครับ ร้านไปรษณีย์ พวกนี้สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นร้านรับส่งพัสดุนะครับ ร้านเอกสารนะ หรือว่าร้านที่อยู่ในภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ก็สามารถทำได้นะ หรือว่าคนที่มีรถนะครับ ต้องการทำธุรกิจของตัวเองก็สามารถเริ่มได้ด้วยธุรกิจนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงงานบริษัทก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่ามีรถเยอะนะ แล้วก็มีประกันต่างๆ ที่จำเป็นต้องซื้อของบริษัทตัวเอง ถ้าสมัครธุรกิจหรือว่าสมัครแฟรนไชส์นี้ไปแล้วนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในราคาทุนนะครับ หรือว่าเอาไปเป็น service ให้กับพนักงานของเราให้ได้เลยนะครับ รายได้เป็นยังไงนะครับ คนมีรถเนี่ยต้องทำพรบทุกปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีประกันในส่วนของตัวภาคสมัครใจด้วยนะ ประกันภาคสมัครใจเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะ ถ้าถามคนที่มีรถนะว่ามีประกันภัยรถยนต์ไหมนะครับ เขาจะบอกว่ามีนะ ก็คือในส่วนของตัวประกันภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งเราสามารถขายได้เนาะ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีในส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆนะที่ขายได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัยนะประกันการขนส่งนะครับ ประกันร้านทอง ประกันการเดินทาง ประกันอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็อีกหลายอย่างมากเลยนะ ที่คุณสมัครแล้ว คุณเริ่มธุรกิจนี้แล้วนะครับ คุณสามารถทำได้แล้วก็สามารถขายได้นะ เงินลงทุนที่ใช้สำหรับธุรกิจนี้นะครับ อย่างเดียวเลยคือ ศูนย์ บาทนะครับ ไม่มีเงินลงทุนนะ สามารถสมัครได้ฟรีแล้วก็เริ่มได้เลยทันทีนะครับ ผมเป็นคนแนะนำนะครับ สามารถโทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับ ว่า เอ๊ะ ทำยังไง สนใจธุรกิจต้องเริ่มยังไงนะครับ สามารถทำได้เลยนะใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูที่ แฟร์ดีเน็ตเวิร์ค ก็ได้นะครับ หรือว่าจะสแกนสมัครเลยก็ได้ หรือว่า เอ๊ะ ยังสงสัยอยู่นะ ยังไม่มั่นใจนะครับ จะมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่านัดคุยก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามีคำถามหรือว่าสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ผมชื่อใหญ่นะ หรือว่าวรวุฒินะครับ ทำได้ทั้งสองแบบนะครับ ไม่อยากโทรก็สแกน add ไลน์ถามทาง ไลน์ แอดก็ได้นะ หรือว่าสนใจสมัครสมาชิกก็สมัครได้เลยนะครับ สำหรับใครที่เริ่มธุรกิจนะครับ ผมมีสอนให้นะครับ ทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่อยู่ใน Skill Lane ที่ผมมีแนะนำไว้แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นวิดีโออื่นๆนะครับ ที่ผมได้ทำเพิ่มเติมไว้แล้วนะ คนที่เริ่มธุรกิจใหม่ หรือว่าคนที่สนใจธุรกิจใหม่นะครับ ก็จะสามารถทำได้นะ แล้วก็เริ่มได้เลยนะครับ สร้างธุรกิจนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับ ถ้าดีหรือว่าใครที่สนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันนะ